ถอดรหัสความสำเร็จวันนี้ เรามีนักธุรกิจหนุ่มผู้มากไปด้วยความสามารถ ที่ใช้เวลาเพียงไม่กี่ปีในธุรกิจกิฟฟารีน ก็สามารถสร้างรายได้ สร้างความมั่งคั่งให้กับครอบครัวได้อย่างน่าอัศจรรย์ ด้วยทักษะของวิศวกรที่มีความโดดเด่นด้านการคิดวิเคราะห์ การวางแผน เขาจึงมองเห็นโอกาสแห่งความก้าวหน้าของชีวิตอย่างรวดเร็ว ทั้งยังมั่นใจว่ากิฟฟารีนคือธุรกิจที่คุ้มค่ากับการลงทุนด้านเวลาอย่างที่สุด จากหนุ่มวิศวะจุฬาอนาคตไกล เขามองเห็นอะไรในกิฟฟารีน จึงมาร่วมสานฝันก้าวเดินไปด้วยกัน กับนักธุรกิจนับล้านทั่วประเทศ เราไปฟังจากคุณไตรรัตน์ รัตนวิจิตร ผู้บริหารระดับ Exclusive Paradise ได้เลยค่ะ
คนที่เป็นวิศวกรหลายๆคนเนี่ยต้องบอกว่าต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าสิ่งที่เราเรียนสิ่งที่เรา คิดเนี่ยมันมันถูกปลูกฝังมาเรื่อยๆเกี่ยวกับ หลักเหตุและผลเสมอครับ เราทำงานมาระยะหนึ่งแล้วเนี่ย นะครับเรามีเงินเดือนระยะหนึ่งแล้วเนี่ยแต่อนาคต ชีวิตเรามันต้องเปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้เราต้องมีครอบครัว เราต้องมีลูกนะครับเราต้องมีภาระ ผิดชอบที่มากขึ้นเราต้องมีหลักมีฐานอะไรที่มันมากขึ้นความคิดแบบนี้มันจะเริ่มเกิดขึ้นเมื่อเราโตขึ้นจริงไหมครับ